ไหนดึงมึงดูสิได้ตัวเก้าว่าบัดที่นี่
พี่น้องเด้อค่ะบ่ใส่กับแนวใส่เครื่องสำอางเด้อ
เอาดึงเลยถ้าจะเอานะ
ถ้าใส่สบู่ใส่โฟมบ่ออกค่ะ
อันไหน
นั่น เออเหมือนงวดที่แล้วมาผู้ผู้อ้ายจับแล้วผู้น้องดึง
แต่ว่าลอตเตอรี่มาขายหลายหลายเด้อจ้ะ ผู้ใดมาเพิ่นก็เซยผู้ใดมาเพิ่นก็เซย เอ้ยบ่เอาบัดนี้คุณแม่ย่างมา มิลินมันก็เหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งซาวพร้อมเด้มือซาวพร้อม
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้แอดมีแนวทาง รัฐบาลไทยของน้องมิลินมาฝากนะครับผมสำหรับงวดที่แล้วน้องจับให้แอดไมศูนย์ศูนย์เก้านะครับออกศูนย์เก้าบนตรงๆเลยนะครับผม วันนี้ลุ้นน้ำกันนะครับล่าสุดนี้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นจับให้แล้วนะครับจับให้สองชุดหรือสามชุดนี่นะครับผม สำหรับชุดที่ว่า เอะใจก็คือชุดที่เพิ่นไปจับกับ ข้าวปั้นกับอ้ายเพิ่น เพิ่นจับเลขค่ายกันสามตัว นะครับค่ายกันจังใดเดี๋ยวรอลุ้นรอรับชมน้ำกัน
ปั้นยกขวดนมให้น้องดูนั่นข้าวปั้น
หลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยนี่คือตรงกันหมดเลยนะครับผม เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม ใครแชร์แล้วฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผม เอฟ ซี รับชมอยู่จังหวัดอะไรฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผม สำหรับน้องมิลลี่นี่เพิ่นจับ จับไอ้ลอตเตอรี่นี่เขามาจากงวดแล้ว
เขามาสามงวดจ้ะ
สามงวดบ่
จ้า
อืมถือว่างวดหนึ่งเขาบนล่าง
จ้า
งวดที่แล้วเขาศูนย์เก้า
จ้า
แล้วก็งวด เพื่อเพิ่นเพิ่นจับมานี่ ถือว่า เขามาประมาณสามงวด
จ้า
อืม ปัจที่นี่เพิ่นจับให้ต่องวด เพิ่นจับให้ตัวใดจับอยู่ใส่
ตอนจับตอนต่องวดน่ะ เราไปตลาด ไปตลาดแล้วแล้วนี่เลยไปพ้อแผงลอตเตอรี่ น้องก็เลย อั่น หล้าก็เลยให้น้องน่ะจับ จับแล้วก็เลยได้ อั่น เก้าศูนย์เจ็ดมา นั่นล่ะจ้า
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ดคือต่องวด เพราะว่าหล้าไปย่างตลาดแล้วก็เลยให้น้องหยิบให้มา
อืม
น้องเลยหยิบ
อืม
ที่แรกนั่นเพิ่นไปหยิบอิหยัง เพิ่นจะไปหยิบหนึ่งศูนย์เดะที่แรก
อืมหนึ่งศูนย์
บ่แม่น ที่แรกเพิ่นซาวใบนี้ล่ะ ซาวใบกะ อั่น เก้าศูนย์เจ็ด เพิ่นซาวเพิ่นสิดึงแต่เพิ่นดึงบ่ออก
อ่า อ่า
บัดนี้มืออีกข้างหนึ่งเพิ่นเลยไปจับเอา อั่น ว่าสิเอาศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งน่ะดึงบ่ขึ้น ก็เลยมาเอาใบเก่า
อ่า อ๋อก็เลยกลับไปเอาใบเก่า
แม่นจ้ะ ก็เลยกลับไปเอาใบเก่าก็คือ
อ๋อ
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
จ้า
ตอนแรกก็คือไปแล้วไปจับเอาเก้าศูนย์เจ็ด
จ้า
แต่ดึงบ่ออก
จ้า
อ๋อก็เลยไปเอาเดี๋ยวก็เลยไปสิไปดึงเอียง
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
จ้า
อืมเพิ่นก็เลยกลับมาเอาเก้าศูนย์เจ็ด
จ้า
อ่ะบัดนี้ไปกับน้องข้าวปั้นบัดนี้ตอนเบิ่งอยู่ในคลิปตอนนั้นนะคลิปสั้นๆนะเก้าศูนย์เจ็ดนี่ ตอนที่ว่าน้องมิลินย้ายไปสิไปจับเก้าศูนย์หนึ่งนะข้าวปั้นสิไปดึงเด้
จ้า
อ่าข้าวปั้นสิไปแย่งดึงแล้ว
แม่น
บัดนี้น้องมิลินก็เลยเอามือมามาดึงถกออกเลย
จ้า
เพิ่นย้ายมือจากเก้าศูนย์หนึ่งมามาดึงเก้าศูนย์เจ็ดออก
จ้า
บัดที่นี่ผู้อ้ายบ่
จ้าผู้อ้าย
ผู้อ้ายไปจังใดคือไปได้เก้าศูนย์หนึ่งอีก
เก้าศูนย์หนึ่งนี่ก็คือว่าเพิ่นหยิบสิมาจั่งใดล่ะก็สิว่างงเนาะ
อ่า แม่นมันก็สิงงอยู่เพราะว่าผู้อ้ายสิเอาตัวนี้แต่น้องเพิ่นมาดึงเอา
จ้า จ้า
ว่าน้องน้องเล็งไว้แล้วสมมุติว่า
แม่น
เล็งไว้แล้วแต่สิไปซาวตัวอื่น
จ้า
บัดนี้เพิ่นก็เลยเปลี่ยนใจกลับขึ้นมาเอาดึงก่อน
จ้า
ดึงก่อนข้าวปั้นปรากฏว่าเลขตัวนี้เด็กน้อยสองคนแย่งกัน
แม่นก็จะประมาณนั้น
อื มบัดนี้อ้ายก็เลยเอาบ่ทันก็เลยได้ไปเอาเก้าศูนย์หนึ่ง
จ้าไปเอาของน้อง
เลย ก็เลยไปเอาของน้อง
ก็คล้ายๆคือญาติของเล่นกันหั้นล่ะเด็กน้อยสองคู่
อื ม
หั้นล่ะประมาณนั้นล่ะจ้า
อืมอ่ะเดี๋ยวโชว์ลอตเตอรี่ให้หน่อยตัวตัวแรกไอ้
ตัวแรกเอาตัวแรกก่อนเนาะจ้า
เก้าศูนย์
ชุดชุดแรก
อ่ะ
ต่องวดเนาะจ้า
เอาเอาเอาลงอีกนิดนึงโอเค
ต่องวด
อันนี้ต่องวดเนาะ
จ้า
เก้าศูนย์เจ็ดอันนี้ของน้องข้าวปั้นเอ้าเบิ่งไปน้ำกันเลยก็ได้อันนี้ของน้องข้าวปั้นนะครับผมด้านล่างของน้องข้าวปั้นด้านบนของน้องมิลินนะครับผมเอาลงเลยบัดมานี่นี่ไปจังใดคือได้ยินว่าได้อีก
ได้อีกจ้า
ฮะ
ถามว่าเป็นหยังคือว่าได้อีกน้องมิลินมื้อวานนี้เป็นงานวันเด็กของเด็กน้อยแม่นบ่ล่ะพาพาเด็กน้อยไปเที่ยว ไปเบิ่งสวนสัตว์อยู่ขอนแก่นกลับคืนมาก็เลยพากันมากินข้าวกินข้าวอยู่อุดรนี่ล่ะบัดทีนี้พากันไปกินแล้วแล้วมันมีลอตเตอรี่แหมพวกลอตเตอรี่มาขายหลายหลายขายหลายหลายบัดนี้อั่นมิลินน่ะเห็นลอตเตอรี่คุณแม่มันก็ยื่อยื่อยื่อสิเอาแหมแต่ว่าคุณแม่เพิ่นนั่นประสาทสัมผัสเพิ่นเพิ่นบ่ดีบ่เขาเอิ้นหยังเกาะ
อืม เพิ่นเพิ่นเว้าบ่ได้
หู หูบ่ดี
อืม
แล้วก็เว้าบ่ได้แม่นบ่
เป็นอืมเพิ่นเป็นใบ้
จ้า
เพิ่นเว้าบ่ได้
จ้าแต่ว่าเพิ่นก็รู้เรื่องหมด
อืม
จ้าบัดทีนี้น้องมิลินก็เลยไปซาวลอตเตอรี่มาให้จ้า
ดึงออกเลย
ดึงออกเลย
อืม
แต่ขนาดผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ดึงก็ยังดึงบ่ออกแต่มิลินน่ะดึงออก นั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าลอตเตอรี่มาขายหลายหลายเด้จ้ะ ผู้ใดมาเพิ่นก็เซยผู้ใดมาเพิ่นก็เซย
อืม
บ่เอาบัดนี้คุณแม่ย่างมา มิลินเพิ่นก็เหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งซาวพร้อมเด้มือซาวพร้อมซาวสิเอาลอตเตอรี่น่ะแล้วเลยลองให้หยิบเบิ่ง ว่ามันจะตรงกันบ่ แต่ว่าบ่ตรง เพิ่นหยิบให้น่ะก็คือสามหนึ่งสอง
อืมสามหนึ่งสอง
จ้า
ทั้งสองใบตัวเดียวกันเลยบ่
บ่จ้าอีกอันหนึ่งหกหนึ่งสอง
อืมเอายกขึ้นในเบิ้งเนี่ย หกหนึ่งสองสามหนึ่งสอง หกหนึ่งสองสามหนึ่งสองบ่แน่ละหาจะมีบทมีลาง
จ้าลองซื้อเบิ่งนะจ้ะ
ชุดชุดใดล่ะชุดอันนี้เนาะโอ้ยงงเพราะว่าเด็กน้อยสองคนนี่มันจับจับเลข จับคือกัน <laughs> สองคนจับตัวเลขเหมือนกันอ่ะนี่เชอตัวนี้อันนี้คือของน้องมิลินเนาะแม่นบ่ แม่นอยู่เนาะ
จ้าอันนี้ของมิลินจ้ะ
อ่ะนี่ของของน้องมิลินนะครับเอาเอาขีขึ้นอีกจังหน่อยนะบ่แม่น
น้องข้าวปั้น
บ่เห็นใบหนึ่งอ่ะได้ละโอเค อันนี้คือของน้องมิลินนะครับผม เห็นไหมครับผม
เห็นบ่
น้องข้าวปั้นนะ
เห็นเนี่ย เก้าศูนย์ เจ็ด หกหนึ่งสองสามหนึ่งสองบ่เนี่ยอาจจะมีบทมีลาง เพราะงวดที่แล้วเพิ่นจับใบเดียว ออกศูนย์เก้าตรงๆงวดก่อนนั้นจับสองใบนี่แหละ
จ้า
ออกทั้งบนทั้งล่างหรือว่าออก ออกอยู่ในใบเดียวเอ๊ะก็จำบ่ได้ละมันหลายงวดละ นะครับ แต่ช่วงนี้คือ เพิ่นจับลอตเตอรี่แม่นกว่าจับตัวเลข
จ้า
ตัวเลขมีเขามีหลุดเนาะแต่จับลอตเตอรี่นี่เขาดี
จ้า
นะครับบางทีเพิ่นก็ไปร้อยจับให้แอดใหม่ บางทีแอดก็บ่รู้เมื่อก็มี
ข้าวปั้น ลามิลิน
ของน้องข้าวปั้น
เสร็จไป
มีเป็นแสน
ตอนนั้นเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ตัวเลขกันนะ
ปั้นไป ยกนมขึ้นให้น้องด้วยนะ
อีกแล้ว
ไปไปยกนมให้น้องเนี่ย
ไม่ต้องกระโดดไปนะ เลยเหยียบน้อง
เอาเอาเอาชุดนี้เลยก็ได้ที่ได้เบิ่งง่ายกว่ากัน นะเอาตัวนี้ ตัวนี้ดูง่ายกว่านะครับ
น้องของน้องข้าวปั้น
ตั้งไว้กัน อันนี้ของ
ใจเย็น
น้องมิลินนะครับผม
ๆจั่งใดก็ถูกแล้วล่ะ
แม่นวะโอ้เห็นจังไดก็ถือ ว่าถือยังได้แอดที่จัดไว้อยู่นี่หนักๆเลยตัวนี้เก้าศูนย์หนึ่งกับเก้าศูนย์เจ็ดนี่
อือ มา
อ่ะนี่นะครับผม แคปหน้าจอเลยนะครับน้องมิลินนะครับเก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์ศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ด หกหนึ่งสอง สามหนึ่งสองนะครับ หกหนึ่งหนึ่งสอง หกสองนะครับผม นะนี่นะครับชัดเจนแล้วนะครับผม มิลินกับน้องข้าวปั้นนะครับเลขตรงกันนะครับผมเอาวันนี้ขอเบิ่งของน้องข้าวปั้นครับวันนี้ อยู่ด้านหลัง
ของน้องข้าวปั้นนี่เป็นเจ๊
<laughs> ของน้องข้าวปั้นนะครับ เพิ่นไปหยิบลอตเตอรี่ตรงกันนะครับ น้องข้าวปั้นเต็มหน้ากระดาษนะครับผม เห็นอยู่ปูดำเห็นอยู่หลังปูดำ แปดศูนย์หนึ่ง ไปเห็นอยู่
ไอ้ปันยกขึ้นให้น้องนำ
ไปเห็นอยู่ศาล
อุ้ย
ไปเห็นอยู่ศาลปู่พิบูลหรือว่าหอปู่พิบูล
อุ้ยอุ้ย
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
นั่นนั่นนั่น
ไปจับลอตเตอรี่
ไม่รู้
เก้าศูนย์หนึ่ง ครับผมสำหรับแนวทางของน้องข้าวปั้นและกับน้องมิลินนะครับ น้องมิลิน กับน้องข้าวปั้นนะครับ เหมือนเพิ่นมีเอียงสักอย่างนะครับ จับตัวเลข คนนี้จะเอาตัวนี้ แต่บ่ได้ แต่อีกผู้น้องมาได้ของอ้ายอ้ายได้ไป เอาของผู้น้องนะครับผมนะตัวเลขสลับกันนะครับ ฟังแล้วอาจจะงงๆนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่งงกับดูคลิปย้อนหลังนะครับแอดฟังไว้ฟังมาแอดก็งงคือกันนะครับผมเนาะ อาสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่มักชอบก็พิจารณาได้สำหรับแนวทาง ของน้องข้าวปั้นและก็ของน้องมิลินนะครับผมเด็กสองคนนี้สุดยอดมากเลยนะครับได้มา ก็ จากคำขอของปู่นะครับ ขอกับปู่นะครับ ก็เลยได้ มานะครับผมมาคำมาคูณ นะครับผม สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่รับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ให้กดติดตามไว้เลยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องก้าพารวยครับผมสำหรับคลิปนี้ แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ